นานไปมันยิ่งมีมูลค่าสูง
ไม่ละล้าน
ละลาน
เป็นบุญอย่างยิ่ง
อืม
แต่ว่าเป็นธรรมชาติเลย
เป็นบุญยิ่งนะ
มันจะเป็นเหมือนวุ้นวุ้นด้านในอะค่ะเหมือนวุ้นไข่ด้านในอะ
อืม
ก็คือมีใบ cer ใบอะไรเรียบร้อยรับรอง
ค่ะ มีมีเนี่ยส่ง G จี ไอ ที เรียบร้อย การันตีว่าเป็นมุกเมโลแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อืมตอนนี้เราพูดถึงสร้อยอยู่นะเราลืมสร้อยไปหรือเปล่า
ใช่ คุณแม่ใช่ใช่ลูกค้ายังซี
เราลืมสร้อยไปไหมนี่
เอฟได้เลย ทักแชทเอหนึ่ง
เอฟได้เลยใน
เอสิบ ตัวนี้ใคร
ศูนย์
กล่องข้อความนะคะ
ใคร เอ สิบ อย่าพิมพ์หน้าไลฟ์สดผมนะ ให้เข้าไปใน
ลูกค้าพิมพ์มา
กด
ลิงก์
เยอะมาก
ลิงก์
ให้เข้าไปในลิงก์เพราะตอนนี้หลังบ้านข้อความเด้งไม่หยุดแล้ว พี่น้องให้ให้ให้กดลิงก์แล้วก็ทักเข้าไปแล้วก็พิมพ์รหัส เอ สิบ ได้สร้อยตัวนี้
ใช่ค่ะ
สร้อยราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจาก
เอามาให้แม่หนึ่งเส้น
สามพันเก้า
ใช่ค่ะ
จาก สามพันเก้า
จะเอาแบบตุมูติมิ
ตุโมติมีน่ารัก
เออนี่
แบวแบว
ราคาเท่ากันหมดเหรอ
อันไหนคะ อันนี้เหรอคะ
ทุกลาย
จริงๆอ่ะไอไอ
มา
ไม่งั้นหนูก็ต้องเอามุกมุกเยอะๆสิ
หลายเม็ดเนี่ยมัน
เป็นเซตเหรอเป็นเซต
ใช่
อ๋อ
เป็นเซต
ไอตัวนี้สิ
คืออันเนี้ยจริงๆอ่ะไอหลายเม็ดเนี่ยมันจะแพงกว่า แต่วันเนี้ยมิ้วเหมาไปเลย
อืม
คุณอาจจะโชคดีได้ได้
อืม
ไม่เอฟแล้วค่ะเจ้าเส้นนี้ค่ะ
หลายเม็ด <laughs> คือคือคุณอาจจะโชคดีได้หลายเม็ดไปอะไรเงี้ย
พอมันหลายเส้นเหรอ
แต่เราคะไปให้เราจะคะไป
อืม
อุ้ย
ให้เลยในราคานี้แหละ
แล้วลายมันก็น่ารักด้วยมึงนะ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มิวบอกเลยว่าแบบวันนี้คุณได้ราคาพิเศษ อันเนี้ย คือเราอะเป็นแฟนคลับน้องบิ๊กนานมาก
อันนี้ บุญลูกมุเจ้าหลายๆเม็ด
ขอบคุณครับผม
ใช่จริงๆค่ะ
พร้อม
ชอบน้องตั้งแต่อะไรนะ น้องร้องเพลงอะห่อหมกห่อหมก
ร้องเพลงฮอหมกฮวกภาษาอังกฤษเหรอฮะ
มันมีหลาย
<laughs> ใช่ค่ะ ตอนที่น้องอยู่ฟินแลนด์นะ
ลุ้นสุดๆเวอร์ชั่นเดียวแห่งไทย
<laughs> ชอบมากเลยชอบน้อง แล้วแล้วแล้วก็แล้วก็อีกคลิปหนึ่งที่ที่ที่บอกอ่าให้ให้แฟนพี่ดูตอนที่ที่ตอนที่หนูกำลังไลฟ์อยู่แล้วก็ส้มตำคว่ำอ่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ถากความใช่ไหม แต่ละคลิปความทรงจำ
เอ็นดูมากแต่ว่าแต่ว่าน้องอะเก่งมากคือเราชอบว่าน้องอะเป็นเด็กที่เก่งไงเป็นเด็กที่แบบเออมีอ่ากล้าแสดงออกอะไรเงี้ยชอบใช่
อันน่าอับอายมานะฮะตำบลความ ก็ตอนนี้ก็ เป็นเป็นลูกค้าจะจะจะเป็นลูกค้าร้านมุกนะครับเพราะตอนนี้ติดใจมุกแล้วพี่น้อง
แล้วแล้วนางใส่มุกเหมาะมากเลย
มันงามนะดิ
เห็นปะล่ะ
เนาะใส่มุกแล้วเหมาะมากจริง
ก็ใส่เหมือน มันคือ
เห็นปะล่ะ
ๆดูเท่มากเลย
จริง
เพราะเรามัน
มันสีดำพอดีไงมันเป็นเหมาะกับผู้ชาย
ใช่ใช่ค่ะเหมาะกับผู้ชายค่ะ
เขากับชุดพอดีพี่น้องอ้าวใครจะเอาพิมพ์ เอ สิบเด้อ
อ่า เอ สิบ เอ สิบ สร้อยคอยัง
เมีย
ได้นะแต่ว่าถ้าจบไลฟ์ไปแล้วไม่ได้แล้วนะอันเนี้ยไม่ได้แล้วนะทุกคนอันเนี้ยมิวไม่
น่าเห็นปะล่ะ
ก็เอฟไปแล้วเรียบร้อย
เคยเปิดเปิดรุ่นรุ่นนี้ไม่
วันนี้ราคาชีวิต
เนี่ยเส้น
เคยเปิดเลย
ประจำวันนะ
อืม
รุ่นนี้ไม่เคยเปิดราคานี้เลยอย่างเต็มที่
ครับ
สองพันห้าร้อย หนึ่งเก้าเก้าเก้า นี่คือสุดๆบางทีนาทีทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่วันเนี้ยราคาแบบผู้ใหญ่บ้านจริงๆ
อืม
ไลฟ์นี้เท่านั้นเลยจบไลฟ์
ใช่คือจบ
ไลฟ์นี้เท่านั้นนะ
แล้วจบ
จบไลฟ์ไปแล้วอ่ะไม่มีอันนี้อยู่แล้ว
คะ
อืม
เราเราปกติเราไม่ได้ปล่อยขายในไลฟ์ตัวเนี้ยค่ะเราเราเราจะยิง
ค่ะ
ad ส่วนใหญ่เรายิง ad เต็มที่ก็คือหนึ่งเก้าเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นงาน
อืม
ยูทูบอันดามันแล้วในเพจ
ยิง ad ค่ะ
อันนี้แบบเกินบ้านเกินเมืองเกินจริงมาก
อย่าลืมไปติดตาม
ใช่ใช่ลดให้คือแบบเราอยากให้ลูกค้าเอ่อรู้จักเรา
ราคา มีชิ้นไหนอีกครับพี่ มิวเราจะ
แหวน
มีมีใครอยากได้ต่างหูอีกไหมอะ
ต่างหู ต่างหู
ต่างหูแหวนมีแต่เพชรแท้อะทุกคนมีแต่ทองแล้วก็เพชรอะ
เป็นเซตเป็นเซตค่ะ
อ่ะงานเซ็ตหรอ
ลูกค้าของนี่เหรอ
งานเซ็ตอะลูกลูกค้าเห็นใกล้ๆยังลูกค้าขอใกล้ๆอยู่เมื่อกี้
ขอกล้องหน่อยฮะ
ลูกค้าขอดูใกล้ๆใน
ดึงเดือดดึงเดือด
inbox ขอใกล้ๆอยู่ทุกคนอย่าลืมนะถ้าใครที่มีสินใครที่
มันเป็นถาสีขาวไงมันเลยไม่เห็น
ซี เอฟ ไปแล้วโอนแล้วอย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแจกสร้อยเดี๋ยวให้น้องบิ๊กแจกเส้นนี้
ครับผม
อ่าเดี๋ยวให้น้องบิ๊กแจกคนที่โอนแล้วค่ะ
มูลค่าสี่พันห้าร้อยพี่น้อง
เดี๋ยวอันนี้มาเปิดโปรอันนี้กันอีกเดี๋ยวตกใจโปรโมชั่นวันนี้บอกเลยว่าขาดทุนไม่เป็นไรขอให้ลูกค้ารู้จักเราวันนี้ก่อน
เอ
เป็นเป็นเซต
จริง
อเห็นปะล่ะ
สร้อยกับกำไลใช่ไหมอันนี้เรียกว่าสีอะไรคะ
ใช่ อันนี้สี multi อ่า multi คือผสมสีแล้วเป็นสีธรรมชาติหมดเลยอันเนี้ยค่ะ
อืม
อ่า
เห็นบ่
สาม เอ ด้วยนะเป็นเกรด top สามเอ
สวยแห้งพี่น้องขออยากยกให้เบิ้งนี่เห็นบ่นี่
อ่าเดี๋ยวให้น้อง
มันต้องยกให้เสื้อค่อยมันค่อยจะมันค่อยจะเห็นมันเป็นสีดำ
ไปตัดกัน
นี่ครับพี่น้อง
สวยมาก
สวยมากสวยมาก แถมกล่องอยู่แล้วอันนั้นเซตนั้นทั้งกล่อง
อุ๊ยสีอะไรนะสีมันติบอก
เธอเธอขอรหัสด้วย
มีหลายสีด้วยมันน่ะ
ขอขออันนี้
ได้ซอย แอนคอมือพี่น้องอุ้ยมีอันนี้น่ารักด้วยมีเลื่อมเห็นบ่พี่น้อง
หมื่นสอง
ปกติขายเท่าไหร่นะฮะ
ราคาหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
ป้าหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทแต่วันนี้ไม่ขาย
เอ่ออันเนี้ย
แจกแถม
ได้สร้อยคอเอ่อสร้อยข้อมือหนึ่งเส้น
ครับ
เราเราดูแลในเรื่องของเขาเรียกอะไรอะความยาวให้เรียบร้อยคนข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ไม่ต้องกังวลซื้อได้เลยเพราะว่าเราจะดูแลในเรื่องของความยาวให้
ครับ อืม
สร้อยคอก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะไม่ต้องกังวลใช่อันนี้ให้เต็มที่เลยสิบแปดนิ้ว
คอใหญ่คอเล็กค่อยว่ากัน
อืม
นะคะ
สิบแปดนิ้วสร้อยคอ
คนตัวเล็กปรับลดได้นะคะ จาก หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ให้ลูกค้าทักแชทไปนะคะ
อืม
ให้ลูกค้าทักแชทไปรหัสอยู่ที่ เอ หนึ่ง รหัส เอ หนึ่ง หมื่นสองพันเก้าร้อยไม่ขายได้ทั้งเซ็ตพร้อมกล่องขายให้ แค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
เลิศ
<laughs> ใช่
ข่อยก็สิเอาคุณแนวบ่ได้เด้อข่อยก็ได้
ลูกค้า
นี่แหละ
รหัส เอ หนึ่ง
ทำราคาแบบไม่อยากได้ก็ต้องซื้อ
ค่ะจริงๆนะ
งงสุด
คือคือเราอะ
ๆที่คอผมเหรอฮะ
ที่คอเส้นนี้นะคะจากเดิมทีราคา หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทหนูอะ คือคือมิ้วอะค่ะ
หนึ่งแสน
อันนี้มีกี่เส้นเนี่ย
มันมีเส้นเดียวถ้าเป็นงานน้ำเค็มมันมีแค่อย่างละหนึ่งหนึ่งหนึ่งใช่
แล้วมันงามไงพอดีมันมันอยู่ในข้อฉันแล้วมันสวยไง
ใช่ ทุกคนรู้ไหมกว่าจะกว่าจะ
สวยอีหลีบิ๊กแม่มาใส่สิคือ
สวย
สะสมให้กว่าจะสะสมให้ได้สร้อยหนึ่งเส้นอะไม่ง่ายเลย
กว่า
อืม
เพราะน้ำเค็มส่วนใหญ่เขาจะเอาไปทำหัวแหวนไปทำต่างหูเพราะว่ามันผลิตมาได้แค่นิดหน่อย
เดี๋ยวนะฮะอันนี้เท่าไหร่นะฮะเมื่อกี้อย่าอย่าลืม
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทรหัสเอหนึ่ง
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทสามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทพี่น้องสวยอ่ะ
สามเก้าเก้าศูนย์ รหัสอะไรนะ
พิมพ์เอ
เอหนึ่ง
หนึ่งในแชทนะคะ
เอหนึ่ง เอหนึ่ง ทักแชทเหมือนเดิม
เอหนึ่ง นะคะจากราคาหลักหมื่นหมื่นเท่าไหร่นะพี่มิว
ฉันต้องใส่ให้ดูมันถึงจะรู้
หมื่นสองพันเก้า
หมื่นสองพันเก้าเหลือ
ว่าเป็นยังไง
ได้กล่องด้วยได้กล่องด้วย
อยู่
ขออนุญาตใส่ขออนุญาตใส่
สามเก้าเก้าเก้า
พี่มิว
ค่ะ
ศูนย์
ถอดให้ผมหน่อยผมอยากผมอยากใส่อันนี้ให้ เอฟ ซีดู
ได้ได้ได้ค่ะ
เต้นนี่ขึ้นข้อแห้งสีดำอืม
สวยแห้งพี่น้องอันนี้ เอฟ ซี ถามเข้ามา
โอเค
ใครจะรับสามเก้าเก้าศูนย์รหัส
นี่
เอ หนึ่ง เนาะ
จากหมื่นสองนะ
นี่เส้นนี้ใครสนใจทักแชทไว้พรุ่งนี้เปิดไลฟ์ให้ราคาลดเกินกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พิเศษเวอร์
สวยมากลูกเจ้า
จริงๆค่ะ น้ำเค็ม
สวยจริง
ขออนุญาตฮะ
ในร้านมีแค่เส้นเดียวนะคะ
ใช่ว่าไดลืม
คือคือ อะไรนะคะ
อยากใส่อันนี้ไปเพื่อนเบิ้งแม่ใส่ให้
เออ
ได้ได้
น้องก็อยากใส่
หน่อยฮะ
ได้ได้
มันวางไว้ก่อนค่ะ
อยากใส่สามเก้าเก้าศูนย์ พี่น้องสวยแห้ง เฮ้ย
อันนี้ก็น่ารักนะ
อันนี้ก็สวยจริงก็บอกว่าอย่าอย่าอย่าหยิบ
ก็บอกแล้วไง
หุยน่ารักอ่ะ
หยิบไปแล้วก็ใส่ไปหมดดูสิ
เออ อันนี้ก็จะเงาแบบหนึ่งนะคะออกชมพู
เห็นไหม
เนี่ย
มีเม็ดสีเหมือนชมพูเข้มก็มี
ทุกคนทุกคนเห็นไหมผู้ชายใส่เห็นไหม
แล้ว
จากจากปกติคือแบบ
เพื่อนแถมอันนี้พออันนึง
ไม่ได้ใส่เครื่องประดับจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
เอหนึ่งนะคะ อ่าทักไปที่กล่องแชทนะคะหรือกล่องหลังบ้านนะคะ
กล่อง
ค่ะ
เอหนึ่งค่ะ
แชท กล่องข้อความ
ได้อ่ะใครเอาต่างหูเดี๋ยวใครรอต่างหูเดี๋ยวเปิดให้
อุ้ย
รอแป๊บ
อีก ค่ะ
เออรอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวจะมีอีกไซส์หนึ่งมาให้
เอาเซตก่อนเซตเซตแบบมีจำนวนจำกัดนะคะได้กล่องด้วยได้กล่อง
เซตนี้ก่อน
ย้ำว่าทุกชิ้นมีใบ
ด้วย
cer หมดนะครับไม่ใช่กุ๊กกูนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่กุ๊กกูยูเลกาอันนี้คือของแท้พี่น้องอันนี้คือมีใบ cer ทุกชิ้น
ใช่ทุกคนเราเราเอ่อ คือคือคือน้องอ่ะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเราเราไม่กล้าที่จะมาทำอะไรคือ
บอมปลอม
ถ้าถ้าบอกว่าของจริงก็คือของจริง
ของจริงค่ะ
อืม
มั่นใจได้เรามีใบ cer เราการันตีแล้วก็เรามีตัวตนจริงๆเราขายมิวโชว์หน้าตัวเองเวลาขายถ้าเกิดว่าเราสมมติว่าเราเราหลอกขายลูกค้าเขาซื้อเราแค่ครั้งเดียวเดี๋ยวเขาก็มาด่าในไลฟ์ถ้าเราหลอกเขาเพราะ
อืม
ไม่ได้อยู่นานขนาดนี้หรอก
ใช่ค่ะเพราะทุกคนอ่ะคนที่เขาเล่นมุกอ่ะ
อืม ทุกวันเนี่ยโซเชียลมีเดียมันอยู่ในมืออยู่แล้ว
ใช่ค่ะ คนที่เขาเล่นมุกอ่ะ
ข่าวสารอะไรไปแปลงเร็ว
จริงค่ะ
พี่เขาขายมาหลายปีแล้วธุรกิจเป็นธุรกิจไปแล้วค่ะ
เขาบอกเขาบอกว่าไม่ชัดเลยเดี๋ยวผมจะอยู่ใกล้ๆให้เดี๋ยวให้กล้องมันเห็นในคอเพราะ
อ่า
เอฟซี
อ่า
บอ
หลักหมื่น
อ่า
สบอชัด
เด้อในคอของผู้ใหญ่บ้านน่ะหลักหมื่นหมื่นสองนะพี่มิวเนาะ
หมื่นสอง
เหลืออยู่สามเก้าเก้าศูนย์
ถอยหลังอีก
กด เอ หนึ่ง เลยนะคะในกล่อง
จ้ะ
เห็นไหมฮะ
แชทหลังบ้านนะคะ เอ หนึ่ง ค่ะไม่ต้องอ่าไม่ต้องคอมเมนต์ไอ้ ไอ้หน้าหน้าไลฟ์นะคะ
สวยแห้ง
กดลิงก์จิ้มลิงก์เลยจ้าสวยไหมสีดำก็สวยนี่อันนี้มันจะออกชมพูแล้วก็ออกชมพูเข้มชมพู
มีจำนวนจำกัดนะ
สวยอ่ะคือ
อ่อนเอ่อ
ใช่เขาก็เลยบอกมันมันสี
มันมันไม่ได้สีเดียวกันนั่นน่ะ
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทพี่น้องมุกแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ถูกมาก
ขายบอแท้มาเตะปากแม่ขอเลย
ลูกค้าเชื่อมิวเถอะเราเรา
ไม่ได้เตะเพราะมันของแท้ไง
เอาง่ายๆว่าก่อนก่อนที่น้องจะมาน้องก็ต้องเช็คว่า
ก็ไม่ได้เตะไง
ใช
เช็คค่ะ
พี่คน่นี้ใช้ขายของดีจริงหรือเปล่า
เรายิ่งกว่า ดี เอส ไอ ฮะ
ใช่ค่ะเขาไม่มา
สายสืบ
ไม่
พวกหนูไม่
จริงๆ
เสือก
ต้องทำอะไรสายสืบหนูเยอะ
ใช่ใช่ค่ะ
สายสืบ
ไม่เราไม่ใช่สายเสือกเราเป็นสายเสือก
<laughs> จริงๆคือคือเขาทำงานอย่างเงี้ยเขาต้องระวังมากๆเลยเวลา
ระวังค่ะ
อืม
สมมุติว่าเหมือนเราติดต่อไปอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดออกมาพูดของปลอมใช่
เออ
คือกว่าที่พี่มิวจะได้คิวก็นานอยู่เขาน่าจะเช็คเราอยู่แหละ
โดนค่ะ
<laughs> ว่า
มีเพจไหมมีอะไรไหมทำมานานหรือยัง
ว่า ว่าคนนี้เชื่อถือได้หรือเปล่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
อืม อืม
เพจมีคนติดตามไหม
<laughs> ใช
อะไรอย่างงี้
่ค่ะนะ
เส้นนี้สวยจ้าน้องบิ๊กเหมาะกับเธอเลยวะซันเออถ้าราคานี้ก็บอกผมอยู
เออ
ใครอยาก่ได้จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดนะคะแล้วพิมพ์ว่า
จิ้มลิงก์เลย
เห็นปะล่ะ
เอ
จ้
ลิงก์เลย
อย่าเมีย
า
ทัก
นหน้า
เอ
ทักแช
ไลฟ์นะอย่าเมียนหน้า
หนึ่งนะคะ
ทไปค่ะ
ไลฟ์อย่าเมียนหน้าไลฟ์จิ้มลิงก์แล้วก็ไปพิมพ์ใน inbox ของเพจ
อืม
สองสองเส้นนี้มีคนจองแล้วนะ
เอา
อุ้ย
ปังมาก
จริงๆมีคนจองแล้วเนี่ย
อุ้ย
เออนี่
เอาดี
สีดำเขาเรียกว่าสีอะไรคะ อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรที่เขาจอง
อะไรอ่ะ
อันเนี้ย อันนี้
ๆอีหลี
เขา
เป็น
แม่เขาบอกตัวเพิ่นเพิ่
จองแล้วอ่ะ
ตาฮิติสีธรรมชาติ
นวงกลมมาแล้ว เขาวงกลมมาแล้วจริงๆไม่ได้ไม่ได้ตัว
จริงๆ จริงค่ะ เออเขารับแล้ว
อุ้ยสวยมากพี่บอมเจ้าสวยจริงๆขนาด
ทุกคน ทุกคนแคปรูปไว้เลย
สวยอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันในไลฟ์
แสดงว่าในเพจพี่มิวที่ไรแบบนี้ก็เนี่ยวางอยู่ก็
คือ
รับเลย เอฟ เลยได้เลย
โอ้ยเขาจับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
หน่อย
ใช่ค่ะ
ทักมาได้เลย
ปกติจะหยิบขึ้นทีละทีละอย่าง
ใช่ค่ะ คือ คือ
เขาเขาจับหน่อยนะอุ้ยบิ๊ก
ขายทันไหมคะเนี่ย
อันนี้
พี่มิวมามั่นใจมากว่า
เมื่อกี้ฉันใส่ไหนอ่ะเมื่อกี้ใส่ไหนเมื่อกี้
ตัวนี้
ถ้าคนที่เล่น
เย
ไม่ใช่ตัวนี้
มุกอ่ะ เขาเห็นปุ๊บ
บกล้าใส่คนจองแล้ว
เขาก็กล้าซื้อเลย
ป้าจองแล้ว
อืม
ใช่ เพราะว่ามุกอ่ะมันเห็นแบบนี้ก็รู้แล้วว่าเส้นนี้
จบเลย
พี่เส้นนี้เก็บหน่อยค่ะ
คือ
ใส่ใส่อืม
โอเคโอเคไม่เป็นไร
พี่น้องงามแห้ง
อันนี้อะไรทองคำแท้นะ เส้นที่น้องบิ๊กใส่เมื่อกี้อะค่ะ
อืม
ใช่
อะไรของทำแท
โอ้ยเล็ดอันนี้ลดเกิน
้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลย เนี่ย
ถ้าเอาใช่ไหม
ใช่ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ให้ให้ดูเนาะคร่าวๆลูกค้า
สวย
ไม่มัน
จาก
คอนเสิร์ตวันนี้
ก็สวยไม่ไม่มันก็สวยเฮ้ย
เส้นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีให้ดูราคาคร่าวๆเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ถ้าเกิดขาดขึ้นมาล่ะ คิด
เอ่อ
ทนมันทน
ดีๆ
เป็นไข่มุกตาฮิติทั้งเส้นนะคะ
แบบ หอมแก้มจับไว้ขาดยังไง
เป็นน้ำเค็มนำเข้าจากแฟรงก์โปลินีเซียมี
คุณน่ะ
อืม
ที่มาที่ไปการันตีมีใบรับประกันนะคะ
เห็นบ่ล่ะ
และหน้าช็อปเราขายที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะคะ มีเส้นเดียวเท่านั้นนะคะ ที่สี multi แบบนี้นี่คือธรรมชาติหมดเลยนะคะ
อืม
สวยอ่ะ
กลมสวย luster ดี รอยน้อย คือมุกแท้แน่นอนย่อมมีรอยอยู่แล้วค่ะ
อืม อืม
จะไม่มีรอยเลยเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะ
ถ้าไม่เกิดไม่มีรอยแล้วคือมันก็เป็นมุกแบบ
เหมือนเหมือนพลาสติกอะดูง่ายๆ
ใช่
แต่พอ
ก็มุกประตูน้ำครับไม่มีรอยเลยถ้าอยากได้อย่างนั้นนะอืม
<laughs> คือคือคือมุกอะค่ะ รอยของเขามันมันดูมีเสน่ห์นะ
อันนี้ของแท้
ไม่ไม่ใช่ว่าดูแบบขี้เหร่นะ มันดูมีเสน่ห์
หลายแบบ
เส้นเนี้ยอันเนี้ยมิวบอกมิวแจ้งราคาไว้เลยเผื่อใครสนใจกลับไปนอนคิดหรือว่าจะเอาตอนนี้เลยเพราะมีเม็ดมีเส้นเดียว
อ๋อนั้นคิดไม่ทันแล้วค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยเอฟค่ะ
จากอะไรนะคะ
ตัว
นอนคิดไม่ทัน
แสนแปดอะ
นี้นะคะ รหัส พี หนึ่งเจ็ดห้า นะ ถ้าใครสนใจนะ
หนึ่งเจ็ดห้า
พี หนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งแสนแปดหมื่น
ที
ไม่กะไม่ขายวันนี้ให้เฉพาะคนที่อยู่ในไลฟ์ถ้าจบไลฟ์ไปแล้วไม่ให้ราคา มิวให้ราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
วงกลมเลยจ้า
ถ้าใครสนใจคือเอา
รับภาพได้เลยถ้าใครสนใจนะคะ
โลไป
อ๋อเส้นอยู่ในคอเมื่อกี้เหรอ
มีเส้นเดียว
ลดไปครึ่งหนึ่งเลย
คือตาฮิติอ่ะ
เหมือนเหมือนแม่ถาม
คือเส้นเดียว
เมื่อกี้กลัวขาดไม่ต้องกลัวเลยตัวนี้มันจะมัดปมให้ทุกเม็ดเลย
อ่าอ่า
อ่าแข็งแรง
ว่าขาด
เราจะ
มาก
เราเราจะล็อกล็อกไว้ทีละเม็ด สมมุติว่ามันอ่า
อ๋อ
บางทีเราใส่ไป
เป็นการมัดปม
ปีสองปีเกิดมันขาดขึ้นมาจริง มันจะไม่วิ่งทั้งห้าง ถ้าขาดก็คือใช่
มันจะเป็นมันจะเป็นแบบไปเบิด
ปกติถ้าขาดคือมันก็แตกกระจายหมดเลย
อ่า ใช่ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นมุก ถ้าเราสังเกตว่าแบบเหมือนถ้าเป็นมุกพลาสติก
เออ
หรือว่าที่เราร้อยไม่มีคุณภาพอะเวลามันขาดปุ๊บมันจะวิ่งทั้งห้างเลย
มันก็จะหลุด
อันนี้ขาดเราพี่มีอันเดียวตามได้เออ
เส้นเดียวเส้นเดียวถ้าใครสนใจก็คือทักแชทไปได้เลยนะคะ
ที่ใส่ที่ใส่เมื่อกี้ที่คนชมเยอะๆเมื่อกี้เส้นนี้ใช่ไหมฮะ
อุ้ยจะได้ใส่แล้ว
ใช่ น้องบิ๊กใส่แล้วเท่มาก จริง
อืม
สวย
ค่ะ อ่านะคะ
สวย
เส้นนี้นะ ใครที่น้องบิ๊กใส่นะ ยังมีนะ เป็นเป็นเซตเนาะเป็นเซตนะ
เอหนึ่ง
เอ หนึ่ง
เอหนึ่งทักแชทแล้วก็ใครลูกค้าอยากได้ต่างหูใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เอหนึ่ง
ต่างหูแหวนกำไล
เปิดต่างหูให้อีก เยอะมากเยอะ
เออ
พี่น้องสวยแห้ง
โอ้โห โอ้โหเซตนี้มาแล้วนะเซตเนี้ย
เซตไหนฮะ
เซตที่น้องบิ๊กใส่อ่ะ
พี่น้องเห็นบ่ล่ะ
น่าจะเหลือไม่เยอะแล้วนะ
สวยจริงๆ
แหวนเหมือนบี
ปังมากเพราะว่านางแบบสวยนายแบบเราก็เราก็เท่มากวัน
เห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ล่ะเพราะว่าเล็บ
เอากล้องเข้ากล้องเข้ากล้อง
นี้
เล็บซุปเปอร์สไตล์นะ
จริง
อืม
หญิง
ยิ้มสวยมาก
วันนี้เต็มที่มากวันนี้มาแบบทุ่มเทแบบเต็มที่มาก
หญิงหญิงแก้วใส่เลย
อืมอ่ะ ชิ้นต่อไป
ต่างหูไหมเพราะว่าเหมือนเหมือนเสียงเรียก
มีอย่างอีก
ต่างหูเล็กเหรอต่างหูเล็กไหม
ต่างหูเนาะต่างหูนะอ่ะให้ต่างหูไซส์นี้เหรอน้องอันนี้ยังเหลือใช่ไหม
อืม
ใครที่ไม่ทันเมื่อสักครู่
ไม่เท่ากันไหมนี่
ใกล้เคียงกันอันนี้เล็กลงมานิดนึง
อ๋อ
อืม สองพันห้าร้อยบาทไม่ต้องขายวันนี้
ปกติสองพันห้าร้อยเหรอฮะ
ไซส์เก้ามิลเนาะไซส์ไซส์กำลังพอดีแหละน่า
เก้ามิล
แต่ก็ถือว่าใหญ่นะ
รักพอดีถือว่าใหญ่กำลังดีไม่ไม่
อันไหนใหญ่กว่า
งาม
อ่ะ
อันนี้อันนี้
ขอซูมนะฮะจึ๊ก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 เอ
สุดท้ายแล้วเนาะ โปรโมชั่นพิเศษแล้วเนาะ
อ
นะคะ อืม
สวยมากพี่น้อง
จากสองพันเท่าไหร่นะคะ
เอ่อสองพันห้าร้อยน้องให้
สองพันห้า
สองพันห้าจากราคาสองพันห้าร้อย
รหัสนะ รหัสอะไรนะลูกรหัสอะไรคะ
เดี๋ยวพี่มิวให้ราคาใหม่นะคะ
หอหีบเก้าสองสามให้เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าพอ
อุ้ย
อันนี้มันเกินห้าสิบเยอะมากเลยนะ
จ้ะอ่ะให้อยากให้ลูกค้าอยากให้ลูกค้าทักแชทจริง
เจ็ดเก้าเก้า
อยู่ในหูแม่ฉันอยู่ในหูฉันก็มีเห็นไหมนี่
ๆวันนี้เป้าหมายเราแค่อยากให้ลูกค้าทักเราไว้เฉยๆ
ใส่มุกแล้วก็จะเย็นนะคะ
เจ็ดเท่าไหร่นะฮะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทพอทักแชทด่วนเลยลูกค้า
เจ็ดเก้าเก้าจากสองห้าศูนย์
เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หอหีบ
กดเลยนะคะกดเลยค่ะเดี๋ยวหมดเดี๋ยวสิโจมอีกเด้อ
ฮะ หอหีบเก้าสองสามลูกค้าไม่อย่าอย่าพิมพ์หน้าไลฟ์นะทุกคนทักแชทนะคะ
อืม
ทักแชท
แล้วก็
ทักแชทครับพี่น้องทักแชทในลิงก์
หอหีบเก้าสองสาม
หอหีบเก้าสองสามเจ็ด
ใช
หอหีบเก้าสอ่งสาม
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทหอหีบเก้าสอง
ค่ะ ทักแชทไปเลยทักแชทไปเลย
หอหีบเก้าสองสาม
หอหีบเก้าสอง
ใช่ค่ะ
กดลิงก์กันนะกดลิงก์แล้ว
สาม
กดลิงก์นะกดลิงก์ไปทักแชทใน
ค่อยพิมพ์รหัสนะคะ
มุกแท้มีใบเซอร์ทุกชิ้นเด้อทุกมุกแท้เด้อ
ไลฟ์นะคะ
ของแท้ค่ะเป็นของปลอมจ้า
ของแท้ของแท้ของแท้
ใส่แล้วก็มีสง่าราศีนะคะเจอแต่
แม น
ทักไปเลยทักไปเลย
สิ่งดีๆค่ะ
หลังบ้านรัวมากค่ะแอดมินกินข้าวหรือยังคะ
หลังบ้านทำงานไหวไหม
ใช่ใช่
กินข้าวกินน้ำหน่อยนะคะ
นะคะ
แอดมินไหวไหมคะ
จ้า
เอ
<laughs>
อ
อันนี้เพิ่งซื้อแขนแคนพี่น้อง
ข้อมือบ้างไหมข้อมือ
ข้อมือ
ข้อมือเหรอคะ
มา